มันเละตุ้มเป๊ะแล้วโน่มาเล่นเร็ว
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC สวัสดีทุกท่านครับ
โอ้
วันนี้มาเยี่ยมแม่มะลิกับ
ต่อยมัน
น้อง
ขวัญใจ
ขวัญใจ นอนเว้น
ขวัญใจนอนเว้นครับ
นอนเว้นครับ
กินแล้วนอนครับผม
วันนี้ได้กล้วย มาฝาก แม่มะลิกับน้องขวัญใจครับ อ่ะพอฟ
ครับขัอบคุณมากครับ
น ของคุณพี่แตนนะครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณแตนครับ
ของคุณพี่แตน
เดี๋ยวป้อนเลยเนาะ
ส่งกำลังใจมาให้
ครับสวัสดีพี่แตนสวยๆแล้วแม่เร็ว
น้อง ขวัญเงินขวัญใจนะครับ นี่แม่มะลิ
ครับ
น้องขวัญใจ
ขวัญใจก็นอน
วันนี้ก็ได้นอน
ขวัญใจนอน
กลางวันนะขวัญใจนอนกลางวันแล้ว
ใจนอนเว้น
แม่เขาหายบ่
บ่เขามารอดเราไม่พูดเราพูดแล้วจะ
ให้ นี่ยาสมุนไพรยาประสานน้ำนมเนี่ยบ่
นี่ต้มนั่นน้ำนั่นนะ
ตี
ครับแล้วก็
ได้อาบเลย
อาบ
อาบให้แม่ลูกอ่อน
ครับอาบแล้วก็ ถูเช็ดตัวคนน้ำ
ไงคักเนาะได้น้องมาเนี่ยได้ลูกมาเนี่ยเนาะ แม่มะลิ เจ้าตัวเล็ก
ตัวเล็กนอนคุยเลย
นอนสบายกินนมหรอบ่ได้กินนมหรอบ่
กินแล้วนอนกินแล้วก็นอนครับผม
ฮะ
เพิ่งกินมาแล้วก็นอน
นมน้ำนมออกดีบ่
ก็พอได้กินอยู่ครับ
พอได้กินอยู่
ครับ
กินดูบ่ล่ะ
กินดูนอนตื่นก็หานมกินเลยครับ
กินบ่อยๆเนาะ
แต่น้ำนม
คันเขา อยากนี่ดันใส่รถ
ดันใส่โลดหามก็ไปอยู่
บ่ไอ้เจ้าของนั่นนะ เจ้าของก็เฝ้าจับใส่ให้เขาเลย
เราจับใจเลย
กินถนัดเลย
ครับ
ให้เขากินได้ดีเขาก็มีแห้งแล้ว
เพราะ แม่เขาตัวสูง ต้องบังคับไปก่อนเพราะว่าน้องก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
ให้เขาปั๊มนมได้ดีๆนะกินถนัดพอน้ำนมก็สิ กระจายดี ได้ยักมือแล้วก็ฮะ
ใน เก้ามื้อนี้ครับ
เก้ามือนี่
ครับ
อาทิตย์นึงอ่ะ
ติดกว่าแล้วครับผม
อาทิตย์กว่าแล้ว ให้แข็งแรงไวๆเด้อ
ครับ
น้อง ขวัญใจจะได้ไปเล่นกับพี่อุ้มบุญ
น้องขวัญใจ
เดินไปเที่ยว
เดินไปหาพี่สาวพี่บุญ
หมู่หลายอยู่ทั้งพุ่น
หมู่หลายอยู่
หมู่หลาย
พี่บุญพี่ละโม พี่บุญชู
ที่นั่นเด้ตาหำนี่
พี่
เพิ่ม
เพิ่มพี่นาโนด้วย
หมู่หลายพาไปเล่นน้ำหมู่ไงไวๆ
แล้วก็พี่บัวบาน
กำลังนอนบ่ฮึก็นอนหลายเที่ยล่ะ
นอนหลายเทื่อแล้วครับ
นอนหลายเที่ยล่ะนอนขึ้น
นอนขึ้นก็ย่างหานมเลยครับกินนม
ลุกขึ้นได้กิน
โอ้ย จะหาไปหาพี่บัวด้วย ไงเร็ว
น้ำนมกับไอ้เต้านมก็ใหญ่ดีอยู่แล้วเนาะ
ครับใหญ่อยู่กำลังใหญ่อยู่นะเพราะว่าบำรุง มันแก้ว ให้ในมันแก้ว
ครับ นอนสบายใจเลยครับ
นอนสบายใจกินแล้วนอนครับให้แม่
น้องขวัญใจ
กลางวันไม่ยอมออกจากแม่แต่กลางคืนออกจากแม่ไปนอนกับพ่อควาน
น้องขวัญใจของเรา
แถวอูน โอ้ย
นอนแรงๆมีหมอนหนุนพร้อมครับมีหมอนหนุนพร้อม
เอามาเน่เจ๊นะ ไอ้ตัวนี้ ไอ้เจี๊ยนะให้ก่อน
วันนี้ได้มาเยี่ยม น้องขวัญใจกับแม่มะลินะครับ
มาเป็นกำลังใจให้นะครับ
มาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัว พ่อนิกร
จ้า
แม่นบ่
ตอนนี้คอนมันเดียวกันนั่นแหละ
นี่กันอันเดียวกัน
อันนี้ก็คือมันเกลียวครับบำรุงน้ำนม
ใช่แล้ว มันแก้วบำรุงน้ำนมให้ น้ำนมแตกจวก
จะได้ลูกจะได้แข็งแรงเร็วๆ
ๆเอาให้กินเยอะๆพ่อควาน
กินเยอะเหมือนกันครับ วันละ5-6 กระสอบนู่นแหละกระสอบ
นี่นะครับ นี่ มันเจียวจะเป็นน้ำเลยเนาะมันเจียว
เป็นน้ำ
น้ำแล้วก็คือ
กินแค่น้ำได้
กินแค่น้ำได้เลย
จ้ะ
คือ เสียงเบิ่งมือไหม <laughs> หอบใจ บ่ถือกันได้นี่ เลี้ยวหนาอยู่นี่
กล้วยมันหน่อยด้วย
<laughs> ตอนอยู่ด้วยกัน กับแม่ฟ้าใสเลยครับนี่ ไม่ถูกกับพ่ออู๊ดเลย ก็จะ หอมพ่ออู๊ดเยอะเลยครับนี่
พูด
จับขาจับแข้งอยู่เลย <laughs> กาจี้น้ำกัน โอ้ใหญ่แห้งปีนี้เนาะ
หัดตุกตุ่มก็ใหญ่
ได้น้องได้น้อง น้องขวัญใจของเรานอนสบายใจเลย
ดึงตาน้องขวัญใจเนี่ย
เป็นอย่าง รับระบอ
ตื่นนะบนตุ๊บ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 
ตื่น หลับแล้ว
หลับได้หมอนหนุนอย่างดีเลยจะลุกง่ายๆหน่อย
<laughs>
ถ้าไม่มีแนวหนุนก็ลุกยากเพราะว่าต่ำมาฝั่งนี้
อีแม่ลูกอ่อน กล่อมลูกนอนเลยเด้อ โอ้ อ้วนหนาตึบ รูปทรงสวยงามมากนะครับ แม่มะลิ หุ่นล่ำซำ ได้มาแต่ใส่สั่งแม่มะลิ
ได้มาจากภาคเหนือผมครับ
ภาคเหนือคือกัน
ครับ
โอ้
จังหวัด ตาก
จะภาคเหนือ
ครับ
แต่มาจากปีแล้วครับ
ได้มาประมาณ13-14 ปีแล้วครับ
14 ปีเหรอ
ครับ
อันนี้อายุจักปีกัน
18 ปีแล้ว
18ต่อมาตอน4 ปี
ตอนมาประมาณ4-5 ปีเนี่ย
โอ้ซ้ำแม่ฟ้าใสเท่ากัน
จ้ะจำกันนะ ท่วมหัวซ้ำนี่
เออซ้ำนั่นล่ะผมว่ามากกันซ้ำนั่น อันนี้18
ฟ้าใส13หรือ14เลย
14
14
แล้วกัน4 ปีขาดกัน เป็นพี่4 ปี แม่มะลิ แล้วลูกแรกมันบ่
ครับลูกแรกครับ
ลูกแรก แม่แรกครับ
ลูกแรกแม่แรก พ่อกับพ่อแรกนั่นหมดเลย
พ่อแรกอีก
ครับพ่อแรกคือกับป้าสายนั่นพ่อแรกลูกแรกมันบ่
เออต้นกันกับพ่อแรกคือกัน
พ่อแรกลูกแรกกัน
ครับ
นาโนไม่ใช่นาโนอุ้มบุญ
อุ้มบุญก่อน
อุ้มบุญแล้วก็นาโน
อุ้มบุญแล้วก็นาโนแล้วก็ของปลาหำ
ครับปลาหำ
ปลาหำ ไม่ใช่ของปลาหำนั่นได้หำคนละหำนั่น
หำนั่นหำตาย
เออก็นั่นเสีย เพราะ
แต่พ่อควานเคยไปหาพ่อของ อุ้มบุญเหมือนกันแต่ไม่ติด
ใช่ เพราะว่าไม่ถูกจังหวะกันเนาะ
อืม ไม่ถูกจังหวะกัน
เพราะว่าช่วงเขาไอ
ยังไม่มีสัตว์ไม่มีอะไร
เป็นสัตว์เป็นอย่างหน้าเมื่อท่าน คือกัน ต้องหาจังหวะได้ครับ
เคยไปจีบ พ่อของอุ้มบุญเหมือนกันครับแต่ไม่ติดให้
ต้องหาจังหวะ
ต้องหาจังหวะ
เวลาเขาเป็นสัตว์เนาะ
ครับผม
อันสิลุกแล้ว หลานน้อยสิลุกแล้ว
บ่รู้ครับได้หมอนนวลมวนเป็นยัง
<laughs>
หมอนสมัยโบราณครับผม
ขอบคุณพี่แตนมากนะครับที่ให้ กล้วยมาทางบ้านน้องบุญก็ได้มาส่งแล้วนะครับ
เพื่อน้องแม่มะลิจะได้มีน้ำนมมีอะไรมี
ครับ
ร่างกายที่แข็งแรง
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ น้ำนมแม่ นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่ลังเมื่อยางนอนเป บ่เลี้ยงลูกเลี้ยงยากแท้เด้ ลูกมากกับบ่พอคุณซ้ำ
ครับ
<laughs> ดื้อซ้ำสิ
ดื้อ
ก็ยากเนาะแม่
เรายาก
ก็ยาก ดื้อ
ต้องเอาเก้าอี้กั้นไว้แบบนั้นกลัว
เป็นหยัง
ขาแม่มันจะมาเหยียบน้องนะ
โอ้เอ้าเขาบ่อันนี้ติเขาบ่
ต้องกัน บ่
ถอยหลังติ
ถอยหลังดอกกั้นไว้ยานลูกเขายานแม่เขาเผลอมาเหยียบเอาลูกเราต้องมีเก้าอี้กัน
กันไว้ เหยียบลูก เผลอ
บางทีขาก็มาถูกเก้าอี้ก็จะถอยเอา
ระวังทุกฝีก้าวตัวนี้
ครับระวังตลอดในช่วง
<laughs>
แรกเกิดใหม่ๆ
แม่นแม่น
ขึ้น บ่ได้นอนดอกนอนอยู่เปลี่ยนกันนอน
เออ เผลอบ่ได้แล้ว
เผลอบ่ได้ดอกย้าน เหยียบเอามนุษย์
เคยเห็นแล้วย้านแท้ๆเลย
เออแหละ
ที่ ของ ผมนี่ที่ลูกมันขานั่นเนาะโอ้แม่มันเหยียบเอาเนาะโอ้ย เฮ็ดจั่งใดก็บ่ทัน
บ่ทันเนาะ
พึบเลยเต้นเหยียบเลยเนาะ
อืม
นี่ เห็นแล้ว มันทำใจบ่ได้ <laughs> แม่เขา คือจั่งสิบ่ให้ไปแท้ล่ะสิข่มลูกไว้
อืมแม่น
เออ เอา แบตเตอรี่ต่ำอีกแล้ว
แบตเตอรี่ต่ำเหลือ5%เนาะแบตเตอรี่
ยังแต่เฮ็ดบ่เป็นอยู่ เอา
จักนาทีละหมดแล้วนะแบตเตอรี่
<laughs> ใกล้เวลา เอาสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณพี่แตนขอบคุณ พ่อควานที่ได้มา ให้ความรู้ นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนคลับ FC
ไปบ่เป็นเลยพ่อใหญ่อุดมื้อนี้ ล่ำไปบ่เป็นเลยมื้อนี้
ขอบคุณแฟนคลับ
คัดหยังแต่
FC ขอบคุณโครงการโฆษณาจักรขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์นะครับ
ครับขอบคุณมากๆครับ
สำหรับคลิปนี้ก็
พี่แตนครับขอบคุณมากๆครับที่นำกล้วยมาให้กับแม่มะลิกินครับ
เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ครับ
ขอบคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ